สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานบรรณาโซลาเซลล์ได้มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse นะครับ ซึ่งเป็นปั๊ม หกร้อย วัตต์นะครับ อ่าลงบ่อ ห้า นิ้วอ่ะบ่อนี้เราหย่อนลงไป ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ อ่าอยู่ที่บ้าน โคกค่อยนะครับ บ้านโคกค่อยตำบลบ้านเจียด อำเภอเขมราฐอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงงานจริงว่า ปั๊มของเราจะได้น้ำแรงขนาดไหน อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูกันกับกับทีมงานบ้านนาโซลาเซลล์นะครับ เดี๋ยวไปเลยรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย let's go ไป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  ครับ อ่า นี่ครับ เรามาดู เราใช้แผงโพลีนะครับ สองแผงนะครับ สามร้อย สี่สิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ตู้ control ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงได้นะครับ รอบของเขาก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ เวลาที่แดดไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ วันนี้ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ โวลต์ หกสิบห้า โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ หกจุดแปด หกจุดเก้า แอมป์อ่าผลิตวัตต์ได้ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก วัตต์นะครับ ถือว่าโอเค ทีมงานก็ได้เดินตู้ เตรียมสายวายสายเรียบร้อย แล้วก็ได้ทำการตอกลงดินลงกาวเรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูน้ำออกกันว่าจะได้น้ำแรงไหม ในรอบเวลานี้นะครับ รอบที่ สองพันเก้าร้อย ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ว้าว นี่ครับ ถือว่าได้น้ำแรงมากครับผม ว้าวปั๊มปั๊มปั๊มนี่ครับเลยอุ้ย น้ำใสมากครับ น้ำใสมากคือว่าโซนแถวนี้คือถือว่าได้น้ำแรงมากครับ เจาะลงไปแค่สามสิบเมตร แต่เราหย่อนลงไปยี่สิบสี่เมตรครับ เอา น้ำแรงมากครับ ว้าว ได้น้ำแรงจริงๆครับนี่ อ่า โครงการก็ ของการของเขาก็คือเขาจะปล่อยลงไปที่ หนองสระตัวนี้แหละครับ ปล่อยให้มันเต็มเลยนะครับ ก็บอกจะทำนาแล้ง <laughs> ได้เลยครับ กับทีมงานมะนาวโซลาเซลล์วันนี้เราจัดให้ครับ อยู่ที่ตำบลบ้านเจียดนะครับ บ้านโคก ค่อยครับ โคกมันค่อยลงมาสินะครับ เป็นภาษาปลาวนะ โคกมันค่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ทีมงาน อ่าบ้านนาโซลาเซลล์ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ